ครับสวัสดีครับวันนี้ Aweigor ก็จะพาไปเที่ยวก่อนนะครับวันนี้ เราก็จะไปที่เกาะเฉิ่งเจ้ากันนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะไปเดินไปที่ท่าเรือที่5นะครับผมเพื่อจะนั่งเรือไปที่เกาะเฉิ่งเจ้านะครับผมนี่ครับผม ดูป้ายนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับผม โอเคลุยครับผม ตรงนี้ก็จะมีบอร์ดบอกเวลาที่เรือออกนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยแล้วครับเรา จะไปเกาะ Chuengchau กันนะครับจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ40นาทีนะครับ ในการเดินทางเพื่อที่จะไปถึงเกาะ Chuengchau นะครับผม ตอนนี้เรือก็เริ่มออกจากฝั่งแล้วนะครับผม พอดีพายุเข้านะครับวันนี้เมื่อวันนี้ก็เลยลงมาที่เบอร์3นะครับเมื่อวานนี้เป็นเบอร์8นะครับ ตอนนี้ก็คลื่นทะเลก็จะแรงนิดหน่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือไปมาเก๊านะครับ ตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าใคร ที่จะไปเล่นอะไรก็เสียใจด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับบริเวณเกาะ Chuengchau ก็จะมี เรือธงชาตินี่ครับเพราะเขาไปแสดงงานวันครบรอบ25 ปีของเกาะนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไปบนเกาะแล้วนะครับผม อันดับแรกเราก็จะมากินซาลาเปากันก่อนนะครับ
หลินหยงก็แล้วกันเนาะ
อ๋อนี่เป็นซาลาเปาเจนะครับ มีอะไรนะ
เออ หลินหยงเต่าซ่าใช่ใช่ดอกบัว
ดอกบัว แล้วก็ถั่วแล้วก็
ถั่วแดงแล้วก็
ซีเซม เอา ลองดูครับ ตามสับมัน ละ10 เหรียญครับ ซาลาเปาขึ้นชื่อของเกาะนะครับเนี่ย ขอบคุณครับครับถ่ายรูปคู่ร้านเขาไว้ดูหน่อยครับเพราะว่าร้านดังครับ เนี่ยครับผม มีคนอยากกินด้วยครับเนี่ยซาลาเปา
เพราะว่า กินไม่หมด
กินแล้วสุขภาพดีครับซาลาเปาเจนะครับ
อันนี้ไส้ดอกบัวค่ะ
นี่เป็นไส้ดอกบัวนะครับ หวานๆนะครับ นุ่มๆ ไส้เยอะมากครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะมีอาหารทะเลมีอะไรเยอะแยะเลยครับ เป็นตลาดนะครับตรงนี้ นะครับ ของกินเยอะแยะเลยครับ โอ้ร้านขายลูกชิ้นครับผม โอ้โห ครับนี่ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาใส่กะหรี่นะครับ เป็นพวกผงกะหรี่อะไรพวกนี้ครับ ก็จะอร่อยมากนะครับ ก็รสชาติก็ถือว่าโอเคนะ ของกินเล่นเยอะแยะนะครับ บนเกาะนี้ครับ ใครมาก็หากินซื้อกินสบายๆเดินเล่นอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องซีเรียสมากครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดของวัยรุ่นอีกที่นะครับ เป็นร้านที่เขาขายลูกกุญแจแล้วก็จะเอามา ล็อกไว้เกาะไว้ตามรั้วนะครับ ตามเขาจะทำไว้ให้เป็นแบบ ที่สำหรับ เอามาคล้องไว้นะครับ เขาเรียกว่าแบบ love lock อะไรสักอย่างนะครับ ภาษาวัยรุ่นเขาครับ เราก็ กะอยากจะเป็นวัยรุ่นอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันดูแล้วมันก็ ยังไงอยู่ครับ มันก็ขัดขัดอยู่ เพราะมันเลยวัยบอกก็ไม่รู้ มันการมีความรักมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ มันก็ดีนะครับ การมีความรักฮะ Love Lock ครับผม ครับพอเสร็จจากร้าน Love Lock เราก็จะเดินมาจะไปทะเลครับ เราก็จะผ่านร้าน นะครับ เป็นเนื้อเครื่องในตุ๋นอะไรเงี้ยครับ เราก็จะ แวะชิมดูสักหน่อยครับ เป็นรสชาติเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะครับ นี่ครับซื้อมาแล้วครับ 45 เหรียญครับ นี่ครับ เป็นเครื่องในวัวแล้วก็มา ต้มแบบให้สุกๆนุ่มๆหน่อยครับ รสชาติก็จะโอเค แล้วก็ใส่ ซอสใส่อะไรเข้าไปก็ ชิมดูครับเนี่ยโอเคครับ ก็ถือว่าโอเคครับ รสชาติ ผ่านอร่อยครับผม ในการมาเกาะเราจะใช้พลังงานเยอะนะครับ ในการเดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มพลังงานให้มันเต็มท้องไว้ก่อนนะครับผม พอทานเสร็จแล้วเราก็จะเดินมาที่บอร์ดนะครับเขาก็จะเขียนรายละเอียดว่ากิจกรรมทางทะเลทางน้ำมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะเขียนว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ พอนั้นเราก็จะเดินเข้าไปในหาดนะ Chuengchau ตุงว่านบีชนะครับนี่ครับผม นะครับ ก็จะเป็นกีฬาทางน้ำของเขานะครับเนี่ยครับ เราก็จะเล่นเรือ กลางทำให้ ด้วยนะครับ อันนี้มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลด้วยนะครับ เกิดใครเป็นอะไรเขาก็จะลงไปช่วยเหลือนะครับ อย่างเร็วทัน ท่วงทีแน่นอนครับผม ปลอดภัยครับเล่นน้ำทะเลที่ฮ่องกง นี่ครับ จะมีที่อาบน้ำไว้คอยบริการฟรีนะครับผม นี่เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับ เห็นสาวนั้นเหมือนลงตะข่ายเลยครับ <laughs> นะครับ โอ้โห สาวใหญ่เลยครับ พอเสร็จจากทะเลแล้วเราก็จะพาเข้ามาไหว้ศาลเจ้า ปักตายเทมเพิลนะครับ หรือปักต่ายหมิวนะครับ ภาษาจีนเขานะครับ นะครับ แล้วเราจะพาเข้าไปไหว้ข้างในครับ ส่วนวัดนี้เขาจะเป็นไว้จัดงานช่วงเทศกาลซาลาเปานะครับ จะมีช่วงประมาณเดือนพฤษภานะครับเพราะที่เขาจะขึ้นไปปีนขึ้นไปบนเสาสูงๆแล้วก็ไปเก็บซาลาเปากันนะครับ เพื่อชิงเงินรางวัลอะไรกันสักอย่างนะครับ เป็นประเพณีของเกาะเขานะครับ ไว้เดือนพฤษภาปีหน้าเราจะมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำลง YouTube ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะไหว้เจ้ากันก่อนนะครับผม การไหว้เจ้าที่ วัดนี้นะครับเขาจะใช้ธูปหลายดอกมากนะครับ เขาจะปักไว้ จุดละ3 ดอกนะครับ ตรงหน้าแล้วก็เดินไปข้างหลัง นะครับ ด้านข้าง3 ดอก3 ดอกเดิน ปักไปทั่วทั้งบริเวณวัดเลยนะครับผม นะครับ ด้านหลังด้านหน้าด้านข้าง ข้างใน 2-3 ที่นะครับผม ครับพอเสร็จจากไหว้เจ้าเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้นมาบนเขานะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่สำหรับเดินเทรลนะครับผม จะเป็นเทรลขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็มีจุดชมวิวสวยงามมากนะครับ ข้างบนเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปครับผม นะครับ เดินกำลังดีๆครับ ไม่ใหญ่มากไม่ยาวมากครับ เดินกำลัง พองามนะครับผม 3-4 กิโลกำลังดีครับ ครับผมกำลังดีมาก ถ้าจะมาเดินเทรลนี้ก็แนะนำให้มาช่วงหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวอากาศจะดีมากเลยครับ ช่วงนี้จะร้อนอบอ้าวนิดนึงครับ เพราะเป็นหน้าร้อนครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถึงจุดชมวิวสูงสุดของเกาะแล้วนะครับผม นี่ครับ แล้วเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับผม ก็ Chuengchau นี้จะเป็นเกาะค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม มีกีฬาหลากหลายนะครับ ทั้งเทรลทั้ง เซิร์ฟเรือ ว่ายน้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่กินที่เที่ยวก็จะปั่นจักรยานก็มีนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวเกาะนี้นี่มาถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ถ้ามาเที่ยว1วันนี้ทริป1วันนี้กำลังดีนะครับ จักรยานก็มีให้เช่าปั่นนะครับผม นะครับ ที่เดินเขาเทรลก็สวยงามนะครับ ถ้ามาหน้าหนาวนี่สวยงามมากเลยครับ ตรงนี้ สุดยอดเลยครับ ใครชอบตกปลาก็มาได้นะครับ ตรงนี้มีที่ตกปลาเยอะแยะเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหาดหนึ่งครับชื่อว่าหาดทรายขวนวานนะครับ เป็นหาดเล็กๆนะครับแบบส่วนตัวจะเงียบๆนะครับไม่ค่อยมีคนมาเดินอะไรนะครับ ก็ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นจักรยานให้เช่านะครับ ใครชอบปั่นจักรยานก็เช่ามาปั่นอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เกาะเฉิงเจ้านี่ก็จะมีเรือประมงเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเกาะสำหรับพวกชาวประมงเขาไว้หาปลาอะไรเงี้ยครับ จะเป็นเรือใหญ่หน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกาะที่ทำการประมงอีกเกาะหนึ่งนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาไปแสดงตรงงาน วันครบรอบ 25 ปีคืนเกาะนะครับผม เขาก็จะติดธงชาติเต็มหมดเลยครับเรือประมง นะครับผม ก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารทะเลนะครับ นะครับ แล้วก็ มาถึง เวลาที่รอคอยแล้วนะครับ นี่ครับเมนูอาหารสำคัญเกาะเฉิงเจ้านะครับมาเกาะเฉิงเจ้าเราต้องกินอาหารทะเลกันนะครับ นี่ครับเมนูอาหารก็จะมีให้ดูตามนี้เลยนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ จานหนึ่งก็ประมาณ 70-80 เหรียญนะครับแล้วก็ได้เยอะด้วยแล้วก็อร่อย มากินที่นี่ที่ไรแล้วครับรู้สึกประทับใจมากนะครับอาหารอร่อยมากเลย มาทีไรต้องกินแบบพุงกางกลับบ้านทุกทีเลยครับเนี่ย โอเค ที่เดี๋ยวก็มาชิมกันนะครับวันไหนก็มีเวลาว่างก็ไปเที่ยวกันนะครับผม อาหารอร่อยมากครับราคาก็ถูกด้วยนะครับ
ทำไมมีไหม
คิวยิน เลยสุดท้ายครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ